สวัสดีค่ะ เด็กๆ อนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกวางอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเสริมทักษะนั่นเองนะคะ ในหน่วยที่ 12 จังหวัดของเรานะคะ วันนี้ให้เด็กๆ เตรียมใบงานเสริมทักษะทั้งหมด 4 แผ่นไว้เลยนะคะ ก็คือหน้าที่ 100 นะคะ ถึง 103 นั่นเอง เมื่อเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ ให้เปิดมาหน้าที่ 100 เลย สำหรับหน้าที่ 100 นะคะ ใบงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ในหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆ เลือกอักษร A ถึง F ที่อยู่ในภาพสินค้าพื้นเมืองนะลูกนะ มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมของผังต้นไม้ให้ถูกประเภท เด็กๆ จะสังเกตเห็นว่าในเนี้ยจะมีภาพเสื้อ ทุเรียน มีตะกร้า มีหมอน มีหมวก แล้วก็มีมังคุดนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆ เลือกอาหาร เลือกเครื่องแต่งกาย แล้วก็เลือกของใช้นะคะ มาเติม สำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะมีข้อ A ข้อ A คืออะไรลูก เสื้อใช่ไหมคะ เสื้อเนี่ยเป็นอะไรเอ่ย เป็นเครื่องแต่งกายนั่นเองใช่ไหมลูก เด็กๆ ก็เติมใส่ช่องเครื่องแต่งกายเป็นตัว A ต่อไปทุเรียน ทุเรียนเป็นอะไรคะ เป็นอาหารใช่ไหม ก็คือข้อ B เด็กๆ ก็เติมข้อ B ใส่ลงไปในช่องอาหาร ต่อไปข้อ C ตะกร้า เอาไว้ใส่เสื้อผ้าก็ได้แบบนี้ใช่ไหมลูก อันนี้เราเรียกว่าของใช้นะคะ ข้อ C ทีนี้ต่อไปข้อ D ข้อ D คืออะไรคะ หมอนนั่นเอง หมอนเป็นอะไรคะ เอาไว้หนุน เป็นอะไรเอ่ย ของใช้นะคะ แล้วก็ข้อ E เป็นหมวก หมวกก็คือเครื่องแต่งกายนั่นเอง เด็กๆ ก็เขียนข้อ E ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย มังคุดเอาไว้ทานใช่ไหมลูก เป็นผลไม้หรือว่าเป็นอาหาร เด็กๆ ก็เติมข้อ F ใส่ลงไปในช่องอาหารนั่นเอง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบงานเสริมทักษะหน้าที่ 100 นะคะ เมื่อเด็กๆ ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะลูกนะ โอเคค่ะ เด็กๆ เปิดต่อไปหน้าที่ 101 นะคะสำหรับหน้านี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่จำนวนประชากรในแต่ละจังหวัด และเขียนเรียงลำดับเลข 61 ถึง 70 นั่นเอง เป็นเลขอาราบิกใช่ไหมลูก ทีนี้เด็กๆดูซิว่าการจับคู่อันดับแรกจังหวัดเชียงรายมี 61 คนนะคะ แล้วก็เราก็โยง 61 มาหาเลขไทยเลย นี่ต่อไป 62 เลขฮินดูอาราบิกกับเลขไทยนะคะ อยู่ไหนเอ่ย 62 ต่อไปจังหวัดอุบลราชธานีเลข 63 นะคะมีประชากร 63 คน ต่อไปจังหวัดชลบุรีมี 64 คน เอ๊ะ เลข 64 อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆก็โยงมาหาเพื่อนเลย ต่อไปนะคะจังหวัดกาญจนบุรีมี 65 คน เด็กๆก็ลากเส้นมาหาเพื่อนของเขาเลยนะคะ จับคู่เลย ต่อไปจังหวัดระนองมี 66 คนนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นมาหา 66 เลย ต่อไปจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพชรบุรีนะลูกนะ ก็จะมี 67 คนนะคะ ก็คือเลข 6 กับเลข 7 นั่นเอง เด็กๆก็ลากเส้นมาเลย ต่อไปจังหวัดนครสวรรค์มีอยู่ทั้งหมด 68 คน ก็คือเลข 6 กับเลข 8 นะคะ ต่อไปจังหวัดปัตตานี จังหวัดนี้มีประชากรทั้งหมด 69 คน ก็คือเลข 6 กับเลข 9 69 คนเด็กๆก็ลากเส้นมาเลย แล้วก็จังหวัดสุดท้าย จังหวัดนี้คือจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด 70 คนนั่นเองเห็นไหมลูก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการโยงเส้นจับคู่จำนวนประชากรในแต่ละจังหวัดนะคะ ทีนี้เรามาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตั้งแต่เลข 61 ถึง 70 กันเลย ในจังหวัดเชียงรายมี 61 ใช่ไหมลูก เขาก็เขียนไว้แล้ว ต่อไปจังหวัดเลย 62 เด็กๆก็เขียนเลข 6 กับเลข 2 ต่อไป 62 แล้วเท่าไหร่คะ 63 แล้วก็ 64 คือเลข 6 กับเลข 4 ต่อไป 65 คือเลข 6 กับเลข 5 นะคะ ต่อไป 66 ก็คือเลข 6 2 ตัว 66 ต่อไป 67 ก็คือเลข 6 กับเลข 7 นะคะ ต่อไปค่ะ 68 ก็คือเลข 6 กับเลข 8 แล้วก็ข้อต่อไป 69 จังหวัดปัตตานีก็คือเลข 6 กับเลข 9 นั่นเอง แล้วก็ข้อต่อไปก็คือข้อ ต่อไป 69 แล้วก็ 70 นะคะ เขาก็มีพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ทีนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นในใบงานของตัวเองให้เรียบร้อยนะลูกนะ หลังจากนั้นเด็กๆก็เปิดมาที่หน้า 102 นะคะ ในหน้านี้ ให้เด็กๆฝึกเขียนคำตามรอยประนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านกัน ทีนี้คำแรกคำว่าเงาะ งออเงาะนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประตรงนี้ เงาะ แล้วก็มีข้างล่าง เด็กๆเห็นไหมที่เป็นรูปดินอยู่ข้างล่างใช่ไหม เด็กๆก็เขียนคำว่าเงาะลงไปด้วย งอ อเงาะ งอ อเงาะ งอ อเงาะนะคะ ต่อไปคำว่าเกาะ กออเกาะนั่นเอง เด็กๆก็เขียนตามรอยประเลย กออเกาะ เมื่อเขียนตามรอยประเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนคำว่าเกาะ กอ อเกาะ กอ อเกาะ กอ อเกาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไป งอองอ งอแอแง งอแงนั่นเอง งอ องอ งอแอแง งอแง งอ องอ งอ แอ แง แล้วก็คำนี้ งอ องอ งอ แอ แง นะคะ แล้วก็คำต่อไปคำว่า สะตอ สอ อะ สะ ตอ อ ตอ สอ อะ สะ ตอ อ ตอ สอ อะ สะ ตอ อ ตอ สะตอนะลูกนะ ทีนี้เมื่อเด็กๆฝึกเขียนและฝึกอ่านคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดหน้าต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ ของใบงานเสริมทักษะหน่วยที่ 12 นั่นเองสำหรับหน้านี้ให้เด็กๆเติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปนะลูกนะ แล้วก็ฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์นั่นเอง ก็จะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด 2 คำนะคะ ทีนี้เด็กๆมาฝึกเขียนตัว M กันก่อนนะคะ ตามรอยประเลย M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  อย่าลืมเขียนตัวเล็กด้วยนะคะ M M เด็กๆก็เขียนตามรอยประให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก ทีนี้จะมีคำศัพท์อยู่สองคำนะคะ ในหน้านี้ก็คือคำแรกคำว่า man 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 M A N man เมื่อเด็กๆเขียนตัว M ตามรอยประแล้ว เด็กๆก็มาเขียน M A N man แปลว่าอะไรลูก man ก็คือผู้ชายนั่นเองนะคะ แล้วก็คำต่อไปคำ M A T mat นะคะคำว่า mat M A T mat M A T mat แปลว่าอะไรลูก แปลว่าเสื่อนั่นเองนะคะสำหรับใบงานเสริมทักษะหน่วยที่ 12 หน้านี้เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะลูกนะสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ